สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่ครับเป็นรถบรรทุก หก ล้อกลางช่วงยาว สี่เมตรสามสิบ ครับ เป็น ISUZU NKR เจ็ดสิบเอ็ด แอล หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้าครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ครับคัสซีสวยเดิมตลอดเส้นหัวสวยบางเดิมครับภายในอุปกรณ์ครบสมบูรณ์ กระจกไฟฟ้าใช้งานครบขึ้นลงปกติครับแอร์เย็นรุ่นนี้มีพวงมาลัย power ครับ กระบะบรรทุกช่วงยาว สี่เมตรสามสิบ คอกสูง เหล็กทั้งลูกครับ รถขับดีวิ่งดีครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อม หากเพื่อนๆกำลังมองหา หก ล้อกลางไว้ใช้งานราคาเบาๆ คันนี้ขายในราคาเพียง สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท หากเพื่อนๆสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ครับ